ด้วยการลงมือทำครับ ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จ คือการคิดใหญ่และฝันใหญ่ครับ สวัสดีครับ ผมพี่ยู Smart Village นะครับ ความลับของคนที่ประสบความสำเร็จ คือการคิดใหญ่และฝันใหญ่นะครับ เพราะการคิดใหญ่และฝันใหญ่เนี่ย มันจะมีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นนะครับ มีความอุตสาหะ ที่จะพยายามทำสิ่งต่างๆ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ เคยเห็นไหมครับ คนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ร่ำรวยเนี่ย เขามีความฝัน เขามีสิ่งที่เขาอยากจะทำ เขามีสิ่งที่เขาเป็นไอดอล หรือว่าเป็นสิ่งที่เขาอยากที่จะค้นหาในชีวิตของเขานะครับ บางคนนะครับอยากจะมีบ้าน หลังใหญ่ๆ อยากมีคฤหาสน์ บางคนก็อยากจะมีรถยนต์สวยๆ รถปอร์เช่ รถ BM นะฮะ คือหลายๆคนเนี่ยเขาจะมีความฝันนะครับ และเขากล้าที่จะทำสิ่งต่างๆนะครับ เพื่อที่จะไปให้ถึงฝันที่เขาฝันให้ได้นะครับ เขาจะไม่มัวที่จะมานั่งฝันเล็ก หรือว่าคิด สิ่งที่เล็กๆนะครับ ในชีวิตของเขาเนี่ย เขาจะคิดสิ่งที่ใหญ่ๆไปเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เล็กๆเนี่ยบางทีมันอาจจะ ทำให้เราไปไม่ถึงฝันได้นะครับ แต่ว่าการคิดใหญ่เนี่ยยังไงเราก็สามารถมีหนทางที่จะไปถึงฝั่งฝันได้นะครับ เพราะฉะนั้นจงกล้าที่จะคิดใหญ่แล้วก็ฝันใหญ่นะครับ ตั้งเป้าหมายของตัวเองให้สูงไว้ก่อนนะครับ อาจจะทำได้หรือทำไม่ได้อยู่ที่ตัวเราเองนะครับ แต่เราต้องมุ่งมั่นนะครับทำสิ่งต่างๆ ก็คือเราต้องมุ่งมั่นที่จะทำมันให้สำเร็จนะครับ และกล้าที่จะฝันใหญ่นะครับ คิดใหญ่เข้าไว้นะครับ แล้วก็ทำสิ่งต่างๆ ให้ดีที่สุดนะฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณครับ